เชื่อไหมว่า ทรัมป์กำลังทำให้ค่าวินมอเตอร์ไซค์ขึ้น ต่อให้น้ำมันโลกยังคงราคาเท่าเดิม แต่นับจากนี้ค่าวินของคุณอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าวันละ สิบ บาท คิดเป็นเงินมากกว่า สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อปี สาเหตุจริงๆ ไม่ใช่ความโลภของคนขับ แต่เป็นค่าเงินบาทที่อาจจะอ่อนค่าลงในอนาคตจากสงครามการค้าโลกที่มาถึงกระเป๋าคุณแล้ว ค่าวินขึ้นอีกแล้วหรอพี่ หลายคนอาจตั้งคำถามนี้ในอนาคตแล้วผ่านเลยไป แต่ไม่มีใครใส่ใจจริงจังว่ามันขึ้นเพราะอะไร เมษายนที่ผ่านมาทันทีที่ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วงนั้นค่าเงินบาทอ่อนทะลุ สามสิบสี่ บาททันที และถ้าในอนาคตเงินบาทอ่อนค่าลงอีก นั่นก็อาจทำให้ต้นทุนนำเข้าสูงขึ้นทั้งระบบ แล้วรู้ไหมครับ ประเทศไทยยังต้องซื้อน้ำมันเป็นเงินดอลลาร์ ถ้าค่าเงินอ่อน เท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นเป็นเงินบาท ต่อให้น้ำมันในตลาดโลกจะนิ่ง แต่ราคาที่คนไทยต้องจ่ายอาจกลับแพงขึ้นทันที แล้วถ้าราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นอีก ราคาที่คนไทยต้องจ่ายก็จะยิ่งแพงมากขึ้น ลุงสมศักดิ์อายุ ห้าสิบสอง ปี วินมอเตอร์ไซค์รายได้วันละ ห้าหกร้อย บาท อาจพบว่าต้นทุนค่าน้ำมันต้องเพิ่มขึ้นจาก สองร้อย เป็น สองร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน ส่วนน้องปอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี พนักงานออฟฟิศ เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็อาจจะต้องจ่ายค่าวินเพิ่มวันละ สิบ บาท คิดเป็นเดือนละ สามร้อย บาท วินมอเตอร์ไซค์มีต้นทุนหลักคือน้ำมัน ถ้าเติมวันละ หนึ่งร้อย เดิมก็แทบไม่เหลืออยู่แล้ว พอน้ำมันแพงขึ้นทีละบาท สอง บาท เขาก็ต้องขยับค่าโดยสารขึ้นตาม ไม่อย่างนั้นก็วิ่งไม่คุ้ม คนขี่โดน คนเรียกก็โดน เพราะต้นเหตุอาจไม่ใช่แค่เรื่องราคาน้ำมัน แต่อยู่ที่ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงในอนาคต เพราะเศรษฐกิจโลกกำลังสั่นจากนโยบายฝั่งอเมริกา เห็นไหมว่าคนที่อยู่ข้ามโลกแค่เซ็นนโยบาย แต่คนไทยอาจต้องจ่ายค่าวินเพิ่มวันละ สิบ บาท เดือนละ สามร้อย บาท ปีละ สามพันหกร้อย บาท โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเริ่มจากตรงไหนสามวิธีต่อไปนี้อาจช่วยคุณรับมือกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นได้บ้าง หนึ่ง สำหรับ The แบก อาจพิจารณาลดการเดินทางด้วยการ work from home บางวัน ถ้าเป็นไปได้ หรืออาจจัดรถร่วมเดินทางกับเพื่อนร่วมงาน วางแผนเส้นทางให้รวบการทำธุระในทริปเดียว สอง สำหรับ First Jobber ลองหางานที่ให้ทำงานออนไลน์ได้ ใช้บริการแชร์รถพิจารณาที่พักใกล้ที่ทำงานเพื่อลดค่าเดินทางระยะยาว สาม สำหรับคนทุกกลุ่ม อย่าลืมคำนวณต้นทุนการเดินทางรายปี ไม่ว่าจะค่าวินค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษา เพื่อวางแผนการเงินที่เหมาะสม แล้วถ้าค่าไฟขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณยังจะคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัวอยู่อีกหรือเปล่าค่าวินขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมัน แต่คือสัญญาณว่าเศรษฐกิจโลกกำลังซัดเข้าหาค่าครองชีพคนไทยทุกวัน รู้ทันก่อนเพื่อที่คุณจะได้ไม่โดนลากไปรับภาระเงียบๆ